ไปอ่ะพี่มี่ไม่ต้องเกรงใจที่จะทักมาหาเจทักเข้ามาคุยกับเจได้ตลอด แล้วก็ถ้าอยากจะนัดคุยก็นัดคุยกับเจได้ เอ้ยผ่านไปเดือนหนึ่ง2 เดือนอ่ะอยากอัปเดตไว้พอร์ตเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เจพี่มีไอเดียแบบนี้พี่อยากแชร์กับเจได้ไหม ได้แล้วยินดีด้วยครับไม่มีปัญหาเลย ขอให้ทักมาอย่าหายส่วนใหญ่หาย
เออโอเค
<laughs> ส่วนใหญ่เทรดได้แล้วหายเอ้ยเราก็คิดถึงนะบางที
อ่า อ่าอ่า
อ่ะ ได้ครับเดี๋ยววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะขอไม่ใช่วันสุดท้ายสิเป็นวันที่เราจบ training program กันแล้วแต่ว่าเราก็ยังคุยกันได้เรื่อยๆนะพี่มี่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า อยากจะขอรีวิวแล้วกันพี่มี่ครับขอเป็น feedback แล้วกันเนาะในส่วนที่เป็นตัว private training program เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเจจะให้เจปิดหน้าพี่มี่ไปด้วยไหมเป็นรูปโอเคได้ครับ
อ่ะ เอาช่วยปิดหน้าไปพี่เขินว่ะเออ
ได้ ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มี่ไม่ต้องเก่งนะเราคุยกันสบายๆ
พี่ เออเออตกลงพี่ไม่ต้องปิดกล้องนะเจเดี๋ยวเจ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวเจปิดเองจัดการได้โอเคครับได้เดี๋ยวก็จะเป็นการรีวิวพี่มี่ไม่ต้องเก่งนะเอาแบบคุยแบบสบายๆแบบที่เราคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเค
ปิดให้พี่ใช่ โอเคโอเคได้ อ่าฮะอ่าฮะ
อันดับที่หนึ่งครับเดี๋ยวขอพี่มี่แนะนำตัวตัวเองก่อนแล้วก็ พูดถึงปัญหาว่าก่อนเข้าโปรแกรมมาเนี่ยพี่มี่มีปัญหาอะไรยังไงบ้างครับพี่มี่
ก็พี่ชื่อมี่ครับนี่ก็อายุ40กว่าเนาะก็ทำงาน บริษัททำงานบริษัท
ครับ
แล้วก็ก่อนที่จะเข้ามา join training program ของเจก็ ปัญหา ของผมส่วนใหญ่จะเป็นการ คือผมเรียนคอร์ส training มาประมาณหนึ่งเนาะก็มีทั้งเรียนกับอาจารย์ด้วยเรียนพวกหลักสูตรออนไลน์ด้วยแล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองผ่าน YouTube ด้วยก็เรียนมาเรื่อยๆแต่ว่า ก็ยังไม่สามารถเอาความรู้ที่เรียนมาเนาะมา ทำมาลงมือปฏิบัตินะจนเกิดผลกำไรที่มันต่อเนื่องได้
ครับ ครับ
ครับส่วนใหญ่พอร์ตที่เปิดมาลองเทรดได้พักหนึ่ง พอวันขาดทุนเนาะก็เลิกเทรด มันก็จะเป็น on on off off เนี่ยสลับกันไปสลับกันมาเรื่อยๆก็ยังไม่เจอแนวทางที่ทำให้
อืม
อยู่รอดในตลาดเนาะ ได้อย่างมั่นใจว่าจะสามารถสร้างกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ
ครับ
ครับที่ผ่านๆมามันก็จะเป็นอยู่ในโหมดนี้ครับเจ
วนลูปอืมครับครับอืม
ครับ
คราวนี้ แล้วอะไรครับที่ทำให้พี่มี่ตัดสินใจเข้าโปรแกรมของเจอะไรเงี้ยแล้วพี่มี่เจอคลิปพี่มี่เจอเจได้ยังไงนะ YouTube หรือว่าใน ไหนนะครับที่ตัดสินใจให้พี่มี่เข้าโปรแกรมเจอะ
ตอนที่เจอเจครั้งแรกเป็นวิดีโอบน YouTube
YouTube ใช่ไหมอืมครับ
ใช่ใช่ซึ่งตอนแรกเหมือนมันก็จะมีคลิปที่เจ มาอธิบายพวกกลยุทธ์การเทรดทองคำ
อืม
volatility breakout พวกนั้นเนาะแล้วก็
อืม
cash flow strategy ก็ตอนแรกฟังฟังแล้วก็ดูอ่ะก็ลองฟังดูก็ดูไอเดียก็น่าสนใจนะโดยเฉพาะตอนแรกสนใจ
อืม
cash flow strategy
อืม
แล้วก็ แล้วเจก็มีพูดถึงprivate training program ด้วยมั้ง
อืม
ในวิดีโอเยอะเล็กๆพวกนั้นนะสั้นๆพวกนั้น
ครับครับ
แล้วก็พอทักเจไปคุยก็เจพูดถึงหลักสูตร private ซึ่งพี่ว่ามันก็เหมาะมันก็ดูตรงกับสิ่งที่พี่ต้องการทำที่อยากจะทำให้การเทรดมันกลายเป็นธุรกิจ
ครับ
ที่มันสามารถสร้างรายได้แทนงานประจำของพี่ได้อะไรเงี้ย
ครับครับ
แล้วก็ถูกใจ concept ที่บอกเทรด ทำให้มันเป็นธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ให้เหมือนทำธุรกิจ ครับอืม
ก็เลยได้คุยกับเจแล้วเจพอฟังเจอธิบายเล่ามามัน คือพวกนี้มันก็เป็นอะไรนะ มันก็เป็น มันเป็น chemistry แล้วมัน
อืม
เคมีด้วยว่าฟังแล้วมันเข้ากันว่าเราเชื่อเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับครับครับ
ซึ่งจากที่ฟังก็เจก็ อธิบายเต็มที่เลยแล้วก็สัมผัสได้ว่าเจ
อืม
หนึ่งแน่นอนที่ต้องมีความรู้เนาะรู้ในสิ่งที่ตัวเองทำเนาะแล้วก็เจก็โชว์ผลลัพธ์ของเจให้เห็น
ครับ อืม
แล้วก็ เรื่องความรู้สึกก็คือเรารู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่เราไว้วางใจได้อะไรเงี้ย
ครับอืม
ตอนนั้นก็เลย ตัดสินใจว่างั้นเราลองเข้าหลักสูตร private training program ของเจดูครับ
อืม ครับ มีอะไรที่คือพี่มี่น่าจะเรียน private มาเยอะเนาะแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เจที่เราเข้าโปรแกรมตรงนี้มาครับกับสิ่งที่พี่มี่เจอมาอย่างเงี้ย มันมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับพี่มี่ อาจจะเป็นพวกเนื้อหาการสอนหรือว่า อ่า การพูดคุยอย่างเงี้ยพี่มี่รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันกับจากที่อื่นไหม จากสิ่งที่พี่มี่เรียนมา
ครับ พี่ว่าต่างกันหลายหลายมิตินะหลายมิติเลย
ครับ
คือ ส่วนใหญ่ คอร์สอื่นๆที่เคยเรียนส่วนใหญ่เขาก็ คือเขาก็จะพูดถึงสามเรื่องอะนะไอ้เรื่อง
มันนี่
mindset เอย money management เอยตัว
เนี่ย ครับ
technical เอยแต่เขาก็จะพูดประมาณนั้นแหละเนาะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการวางแผนการเงินในภาพรวมการตั้งเป้าหมาย ซึ่งเป็น step แรกๆที่เจช่วยให้ทุกคนได้เริ่มคิดก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งพี่ว่าตรงนั้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องเรื่อง why เรื่องแล้วเป้าหมายที่เหมาะสมของแต่ละคนคืออะไร ข้อจำกัดของแต่ละคนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเป้าหมายระยะสั้นระยะยาว
อืม
พี่ว่าตรงนี้มันก็ให้เส้นทางที่ถูกต้องเนาะก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่อง การเทรด forex
ครับ
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นแค่เครื่องมือทางการเงินตัวหนึ่งเอง
เครื่องมือใช่ใช่ใช่ครับ
ในภาพรวมของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดของแต่ละคน
ใช่ครับ
อันนั้นพี่ว่ามันก็เป็นประเด็นที่ต่างกัน ส่วน เรื่อง ความเอาใจใส่ก็ต่างกันนะคือเดี๋ยวเรื่องสองคือเรื่องเวลา6
อืม
เดือนมันเป็นเวลาที่นานเนาะถ้าพูดถึง
อืม
ระยะเวลาเท่านี้ที่เจต้องมาใช้เวลากับนักเรียน private แต่ละคนเจอกันสัปดาห์ละครั้งหรือ2 สัปดาห์ครั้งเนาะ
อืม
แล้วระยะเวลาฐานนี้จริงๆถ้ามองในแง่ความคุ้มค่าสำหรับนักเรียนมันคุ้มมากเลย
อืมสุด
การได้คุย one on one เนาะ
อ่า ครับ
มีปัญหาอะไรได้คุยเพราะบางทีถ้าเป็นที่อื่นบางทีมันคุยเป็นกลุ่ม
อื เราก็ไม่กล้าถามใช่ไหมพี่มี่
คนก็อาจจะพูด คนพูดเก่งก็อาจจะถามเยอะหน่อยคนไม่พูดก็ฟังเยอะหน่อยมันไม่ได้อาจจะไม่ได้ถามแต่พอมันเป็น
เออ ครับ
session one on one มันทำให้ เราต้องคุยเราต้องถามนะอะไรที่เราสงสัยนิดนึงเราก็เอามาถามแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็ได้ประโยชน์เต็มที่กว่า
ครับ
ในมุมเจดูไม่คุ้มด้วยซ้ำ <laughs> ที่ใช้เวลาขนาดนี้กับนักเรียนเนาะ
ครับ
มันก็เห็นว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเงินอะที่เจทำเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องความรู้สึกด้วย
อืม
passion ด้วยอยากแบ่งปันด้วยมันอาจจะผสมผสมกันเรื่องเงินเป็นเรื่องรองสำหรับเจ
อืม ครับ
ครับ นั่นแหละซึ่งจริงๆประเด็นอีกต่อไปคือมันก็เรื่องนี้แหละพอมันได้คุย one on มันก็คุยได้เต็มที่
ครับอืม
ครับมันได้ว่าเราคุยกันแบบ แน่นอนเป็นโค้ชกับลูกศิษย์นะแต่มันก็เป็นพี่เป็นน้องกันด้วยมันก็ได้
อืมพี่น้องกันครับ
มันได้ความรู้สึกแบบนะเหมือนคนในครอบครัวคุยกันสบายๆ
อืมเป็นยังไงมากกว่าเออ ครับ อืม
ใช่ใช่
แล้วคราวนี้เรื่องเกี่ยวกับมุมมองการเทรดของพี่มี่ครับเปลี่ยนไปมากไหมพี่มี่พอเรามาอยู่ด้วยกันปุ๊บจากเมื่อก่อนเคยวน loop ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บวนไปวนมาเนาะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ไป พอมาอยู่กับเจประมาณ6เดือนจริงๆเราอยู่ดันด้วยกันนะเพราะมันจะมีวันที่เราแบบ2สัปดาห์คุยกันพี่มี่มีติดธุระไปนั่นไปนี่เราก็จะมี timing ที่มันนานกว่านั้นเยอะมากเนาะที่เราเรียนกันมา เออรู้สึกว่ามุมมองในการเทรดพี่มี่อะครับเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนไหมที่เราคุยกันมาเห็น เป็นยังไงบ้างครับเห็นลอง recap ไปเจหน่อย
มุมมองการเทรดเหรอก็
อย่างเช่น
เมื่อก่อนเคยเมื่อก่อนอ่าฮะ
อ่า ครับอย่างเช่นการวางพอร์ตลงทุนหรือการจัดพอร์ตหรือความสำคัญในการที่เราจะบริหารทรัพยากรเงินกำไรที่เรามีเอาไปต่อยอดยังไงอันเนี้ยแตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะไหม ครับ
ครับ ก็แตกต่างเยอะเยอะพอสมควรนะเมื่อก่อนมองแค่ว่าถ้าขอให้เจอ setup หรือ strategy ดีๆสักอันหนึ่ง ที่มีเงินทำให้มันเกิดผลลัพธ์ได้มันสบายแล้วชีวิตนี้กูสบายแล้วอะไรเงี้ยนะ
เอาเงินใส่เข้าไป เออ
แต่ตอนนั้นคิดแค่นั้นสำหรับการเทรด
อืม
อย่างเช่น forex เนาะคิดว่าถ้าเจอ strategy ที่ไว้ ที่มี edge แล้วก็ทำกำไรได้สม่ำเสมอก็คือจบละเรื่องนี้ของพี่อะไร ซึ่งที่ผ่านมามันก็ยังทำอย่างไม่ได้ <laughs> แต่
อืม
พอมาเรียนรู้กับเจมันก็ทำให้เห็นการมองภาพรวม ว่า
อืม
มันอาจจะต้องมองเป็นหลายๆกลยุทธ์นะถ้าเรามองมันเป็นธุรกิจก็คือคนที่มีธุรกิจหลายๆธุรกิจช่วงหนึ่งที่ธุรกิจนี้ดี
อืม ใช่
อีกธุรกิจหนึ่งซบเซาเนาะมันโดยภาพรวมมันก็ยังทำให้ยังอยู่ได้อะไรเงี้ย
ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ
ก็เห็นความสำคัญเรื่องนี้
อืม
ซึ่งเจก็ให้สิ่งเหล่านั้นกับคนเรียนแหละ ก็จะมีกลยุทธ์ที่นะที่เน้นการสร้าง cash flow สม่ำเสมอได้ไม่เยอะมากแต่มันก็ไม่ถึงกับขาดทุนจนพอร์ตแตก
อืม
แล้วมันก็มีกลยุทธ์ที่ ที่สามารถนำมาเทรด เพื่อสร้างกำไร
Big shot ได้
เป็นไม้ๆนะได้ซึ่งมันก็มาเสริมกันที่ว่ามันก็ช่วยในเรื่อง
อ่า
mindset เนาะพอมันมีทั้งสองระบบแบบนี้มันก็ช่วยเรื่องจิตวิทยาของนักเทรดด้วย
อืม
ครับ แล้วก็มันก็แล้วพอมันเป็นโปรแกรมต่อเนื่องมันก็ทำให้เราก็จะต้องอยู่กับมันต่อเนื่อง
อืม
ที่จะมาเทรนหยุดหยุดเอ้ยทำทำหยุดหยุดเทรนหยุดหยุดเนี่ยมันไม่ได้เพราะ
ไม่ได้ อืม
มีนัดคุยกับเจ
นัดคุย
เราก็ต้องมันก็เป็นการบังคับให้แต่ละคนก็ต้องลงสนามแล้วก็
อ่า อืม
เจอปัญหาแล้วก็มาคุย มันก็เลยทำให้ทำได้อย่างต่อเนื่องมากกว่าเดิมถึงแม้ว่า
อืม
มันจะเป็นการเรียนรู้แบบ ในช่วงการเรียนรู้นะมันก็ทำได้บ้างยังทำไม่ได้บ้างแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาหัดลองใช้มันก็ยังมีความผิดพลาดยังทำไม่ตรง
เข้าใจครับอืม อืม อืม
อะไรเงี้ย ก็จะได้เรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนปรับไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆเนาะที่พี่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไป
อืม จริงๆก็จากที่เราพูดมาเนี่ยคือบางคนอยู่กับระบบเทรดหนึ่งได้ไม่ถึงสมมติ3 เดือนอย่างเก่งแล้ว3 เดือนคืออย่างเก่งแล้ว ถูกไหมเออแต่นี่คือ
อืมอืม
3 เดือนปุ๊บแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าบางทีเราไปเรียนรู้มามันผิดหรือมันถูกเพราะว่าเราไม่มีคนทำคือเราไม่มี benchmark ที่มันเป็นคอยเปรียบเทียบอย่างตัวพี่มี่หรือว่านักเรียนคนอื่นๆของเจเนี่ยแบบพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยที่ training ด้วยกันเนี่ย เขาจะมีเจเป็น benchmark และเจก็ทำให้เห็นแล้วก็อย่างเช่นตัว GA พี่มี่รู้เลยว่าเจเข้า setup นี้เพราะอะไรเหมือนกันเลยเหมือนที่สอนทำเหมือนที่สอนเลยแต่แค่ว่า เจมีความที่จะ มีความเป็น professional มากกว่ามีความเอาใจใส่มีการวางแผนเตรียมตัวที่เยอะกว่ากับพี่มี่อาจจะแบบ โอเคมันอาจจะไม่ใช่ธุรกิจหลักแต่ว่าพี่มี่ก็อาจจะมีความเอาใจใส่น้อยลง return ก็จะให้เท่าเจมันก็คงจะไม่ได้ เออแต่ว่าพี่มี่ก็จะเห็นแล้วว่าสิ่งที่เจสอนกับสิ่งที่พี่มี่ได้รับแล้วก็พี่มี่กำลังทำอยู่มันคือสิ่งเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเจสอนอย่างนึง ทำแบบนึง ไม่ใช่
ใช่ใช่เออเออซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ต่างจากพวกหลักสูตรอื่นเลยนะที่เราเห็นเลยว่าเจ
อืม
ลงมืออะไรได้ผลลัพธ์ยังไง
อืม
เพราะเจก็เอามาแชร์ตลอดเนาะ
ครับ
บางทีโค้ชคนอื่นเขาก็แค่ มาแชร์ว่าสุดท้ายผลลัพธ์เขาเป็นยังไงเขาไม่ได้แชร์ว่าเขาเข้ายังไง
กระบวนการกระบวนการ
เออก็เขาไม่ได้แชร์กระบวนการมันจนแล้วเราก็ไม่สามารถทำตามเขาได้อะไรเงี้ย
อ่า อืม นะครับกระบวนการของเจมันสามารถจะ back กลับไปได้100%อ่ะคือดูได้เลยว่าเงื่อนไขเนี่ยที่เจบอกว่าเข้าอ่ะพี่มีไปดูแบบไปเจาะดูเลยอ่ะก็คือเหมือนกัน เหมือนกัน
อืมอืมใช่ใช่
GA อย่างเช่น GA ก็เข้ามาเหมือนกันเออ GN โทษทีฮะ
เออ
GN
เออเออซึ่งมันช่วยนักเรียนได้เยอะเลยเนาะในช่วงที่กำลังเริ่มต้นเดินอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
พอมัน
อืม
เห็น step by step อ่าฮะ
เนี่ยเห็นไหม GN เห็นไหมเข้ามาก็เข้ามาพร้อมกัน เออก็เข้ามาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับนะโอเค
อ่า
คราวนี้เรื่องเกี่ยวกับความประทับใจพี่มี่ครับความประทับใจในส่วนที่เป็นตัว training program เนี่ยพี่มี่ประทับใจและชอบอะไรใน training program ตัวนี้ครับที่เรา อยู่ด้วยกันมา
ความประทับใจครับ จริงๆก็ทุกอย่างที่พูดมาเลยนะ <laughs> ทั้งตัวหลักสูตรเอง
อ๋อ ตัวหลัก
ก็ดีนะที่ให้ความรู้ในภาพรวม
ครับ ครับ
เริ่มที่การตั้งเป้าหมายวางแผนก่อนแล้วค่อยมาเจาะในรายละเอียด
อืม
แล้วก็การโปรแกรมก็วางมาเป็น step เนาะให้ค่อยๆค่อยๆเรียนค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำความเข้าใจ รวมทั้ง การ follow up
อืม
การ coaching เป็นประจำเนาะก็ช่วยทำให้เราเข้าใจได้แล้วก็เป็นการบังคับให้เราได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ อืม
รวมทั้งนิสัยใจคอของเจด้วย
ขอบคุณครับ
มันก็ทำให้คุยแล้วสบายใจ แล้วก็เป็นคน open อะตรงไปตรงมาคิดไงก็บอกอย่างนั้น
ครับ อืม
บางครั้งโดน
โดนเส้น
บ่นโดนตำหนิก็ยังเข้าใจว่าอันนี้มันมาจากเจตนาที่ดีอยากให้เราทำได้ถูกต้องแล้วก็มีกำไรครับ
ครับ อืม โอเคจริงๆตัว เนี่ยเจลืมแล้วเมื่อกี้หลุดเลย เออโอเคไม่เป็นไร คราวนี้สมมติว่าสมมติว่าถ้าเราแบบไม่ได้เจอกันพี่มี่ครับถ้าเราไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยเรื่องเกี่ยวกับตัวเนี้ยพี่มี่คิดว่า พี่มี่จะยังอยู่ใน เส้นทางเทรดเดอร์ในรูปแบบไหน
ถ้าไม่ได้เจอก็
เหมือนกับแป๊บนึงนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้พี่มี่รู้ว่าต้องโฟกัสอะไรต้องทำอะไรในแต่ละวันถูกไหมครับ Daily Update Weekly Recap หรือว่าการที่จะต้องมีการวางแผน DCA เข้ามีการคาดหวังเป้าหมายของระบบเทรดหลักต่อเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงที่เราเข้าโปรแกรมกันมาแล้วพี่มี่จะรู้ว่า การ แต่ละวันตื่นมาต้องทำอะไรบ้าง แล้วเป้าหมายของเรามันคืออะไรที่ทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้อันนี้คือสิ่งที่พี่มี่อยู่กับเจมาเนาะ คราวนี้ถ้าพี่ไม่ได้มาเจอเจอย่างเงี้ยพี่มี่คิดว่าจะเป็นยังไงครับในจุดเนี้ยที่เป็นอยู่ คิดว่า
ก็ ถ้าไม่ได้เจอ ก็อาจเป็นไปได้ว่าตอนนี้ก็ยังควานหา Holy Grail
อืม
<laughs> หาจอกศักดิ์สิทธิ์ไอตัว
ครับ
ระบบเทรดที่เราชอบที่เราคิดว่ามัน work อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะยังไม่ได้เจอระบบการเทรดที่เป็นระบบขนาดนี้
ครับ อืม
ครับ จะไม่ได้เริ่มอาจจะไม่ได้เริ่มทำ daily update เพราะพี่ก็เพิ่งมาเห็นความสำคัญของ daily update ช่วงท้ายๆแล้ว
อืม
ช่วงแรกๆก็ไม่ได้ทำเลย
แต่ว่านี้ก็คือสอนไปตั้งแต่เดือนสอง
ครับ ใช
<laughs> สอ่นตั้งแต่เดือนสองเออ
ใช่ Trading Journal จดมาตลอดนะในแต่ละไม้ผลลัพธ์เป็นยังไง
อืม
feedback เป็นยังไงแต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับ Daily Update เลยจนตอนหลังๆที่เริ่มเห็นปัญหาเราว่าพอมันเกิด setup มาหลายๆอันบางทีเราแยกประสาทไม่ถูก
อืม
ถ้าเราไม่ได้ทำ Daily Update
ถ้าเราไม่มีการ preparation ที่มันดีก็คือ
ก็เลย
อันนี้มันคือความแตกต่างที่มีเจ๊บอกเสมอว่าprofessional คือคนที่มีความเป็นมืออาชีพและมีการ work ที่มากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่ return เขาจะมากกว่า มือสมัครเล่น อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับก็เลยเห็น
เออเมื่อกี้ว่าจะพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับที่มี่บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับเจลำดับการสอนอ่ะค่อนข้างดีอ่ะคือเจอะครับได้ไอเดียมาจาก การเรียนมหาลัย คืออย่างนี้ เวลาพี่มี่เรียนมหาลัยอะครับพี่มี่ไม่ได้เขาคงไม่เอาหลักสูตรตอนที่ปีที่4มาสอนปีที่1จะพูดถูกไหม พี่ว่าได้ไอเดียใช่ไหมคือเราไม่สามารถเอาหลักสูตรคนที่ อยู่ปโทมาสอนคนที่กำลังเข้าปริญญาตรีได้ เพราะเนื้อหามันคนละเรื่อง ความยาก ความลงลึกเนื้อหาในคนละแบบ เพราะฉะนั้นที่เราอยู่ด้วยกันมา6เดือน สิ่งที่พี่บอกเจว่า ไอตัวของเจมีลำดับการสอนที่มันโอเค เพราะว่าเราจะค่อยๆไต่ เวลขึ้นไปครับ มันก็เหมือนกับพี่มี่อยู่ชั้นปี1ปี2ปี3ปีที่4ปโทค่อยๆไล่ไปเรื่อยอันนี้คือที่เจพยายามออกแบบตัวที่ในโปรแกรมมาให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่าถ้าพี่มี่น่าจะ train มาเยอะพี่มี่จะสังเกตว่า พอพี่มี่ไป train ที่อื่นหรือว่าเรียนจากหลาย ๆ ที่มาปุ๊บ เขาโยนระบบให้เลย ปึ้ง เขาโยน mindset ที่เราก็รู้ว่า mindset พวกนี้เราหาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปอะนะ ปึ้ง เขาโยน money management ปึ้ง แต่ไอ้พวกเนี้ยมันเหมือน มันอยู่ปลาย แต่พื้นฐานอย่างที่เจบอกพี่มี่ว่า ทำไมเจ return บางจังหวะเจเยอะกว่าพี่มี่ เพราะว่า risk tolerance ของเราความสามารถในการรับความเสี่ยงเราไม่เท่ากัน พี่เห็นภาพใช่ไหมครับ เออจะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นฐานที่ เออเราต้องทำให้คนที่จะเข้ามาเทรดหรือเข้ามาลงทุนเข้าใจก่อน เพราะว่าสมมติเราบอกว่าผมใช้ความเสี่ยงได้1%ครับ1%เนี่ยโอเคแล้ว ถูกไหมพี่มี่เราเอาที่พี่มี่ไปเรียนมาเขาจะสอนว่าความเสี่ยง1%คือโอเคแล้ว ห้ามใช้เกินนี้นะ ถูกไหมครับพี่มี่แต่สมมติอย่างนี้ ถ้าพี่มี่มีทุนอยู่5ล้านนะ ความเสี่ยง1% 5ล้านก็คือ50,000คำถามคือพี่มี่รับได้จริงๆไหม50,000นะ ถูกไหมมันก็แค่1% ไง
อืม
แต่คือเจไม่ได้สอนให้พี่มี่เข้าใจครับ
อืม
เอ้ยไม่ได้สอนให้พี่มี่ท่องจำ แต่พี่มี่ต้องเข้าใจว่า แล้ว risk ของเราที่แท้จริงคืออะไร เหมือนกับที่เราสอนมาตลอด สอนค่อยๆสอนมาเรื่อยๆนั่นแหละมันก็เป็นความคาดหวังนั่นแหละครับ โอเค คราวนี้สุดท้ายครับพี่มี่มีอะไรอยากจะบอกกับคนที่สมมติว่า คือตอนนี้เจก็จะบอกว่าเจ ไม่ได้เปิดรับ training เนาะเพราะว่าจะมีลูก <laughs> เออแต่สมมติว่าถ้ามีคนรู้สึกว่า เอ้ยอยากจะพัฒนาตัวเอง ในส่วนที่เป็นของ การเทรดยังไงพี่มี่ครับ มีอะไรจะแนะนำ เขาบ้างกับตัว training โปรแกรมนี้แล้วกัน ลองแชร์ในมุมพี่มี่เฉย
ถ้าในมุมผม ผมก็ว่ามันเป็น training โปรแกรมที่คุ้มค่านะให้ตั้งแต่ต้น จนลงสนามได้ อืม ถ้าใครมีปัญหา คล้ายๆคล้ายๆผมอะที่ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มีเส้นทางที่มันมั่นคงแล้วก็ ไม่ขาดทุนเนาะแล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่อง ไม่พอร์ตแตก ผมว่า training โปรแกรมเนี้ยก็น่าจะตอบโจทย์ของแต่ละคนครับ
ขอบคุณมากๆครับพี่มี่ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
<laughs> โอเคโอ้เก่งๆไหมเนี่ยพี่มี่เดี๋ยว
ครับยินดีครับ นิดหน่อย
<laughs> พี่มี่เก่งใช่ไหมเออ
<laughs> อ่าฮะ
แต่ว่าเจเอาจริงคืออย่างที่เจบอก